ดีเราก็สวัสดีชาว เอาชีวิตรอดกันทุกคนเลย นะครับ แล้ววันนี้ก็อยู่กับผมช่อง WICHLYkt แล้ววันนี้ผมก็จะพามาเล่นเป็น day ที่ 2เป็นวันที่ 2 แล้วนะครับ ก็ day ที่ 1ก็ day ที่ 1 อยู่ คลิปที่แล้วนะครับ ก็ไปดูกันได้เพราะว่าคลิปนั้นมันได้พูดอะไร เพราะว่าถ่ายตอน 5 ทุ่มลงประมาณเกือบจะเที่ยงคืนเลยนะครับ ก็ ไม่ได้พากอะไรแต่คลิปนี้ก็จะมาพูดแล้วก็เล่นไปด้วยเนาะเพื่อได้อรรถรสอีกแบบหนึ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพามาทำอะไรก็ต้องรอติดตามดูนะครับ เดี๋ยวเราลองหา นี่เราก็ได้ของเวลที่ 2 แล้วนะครับผม เราจะเอาอะไรดี ความเร็วในการเคลื่อนที่ นักเดินทาง เอาเป็น อันนี้แล้วกันนะครับเดินเร็ว ตอนนี้เราก็ได้เครื่องกรองน้ำแล้วนะ <coughs> เดี๋ยวเราอย่างแรกเราต้องไปหาทำเครื่องกรองน้ำก่อน นะครับผมแล้วก็ ตอนนี้เรามีไม้แล้วก็มีถ่านอันนี้ไม่มีเราไปทุบกันดีกว่า หาไม้ทุบอะไรกันตอนนี้ผมหิวน้ำผมขอเข้าบ้านก่อน นี่เมื่อคืนนี้ผมได้สร้างบ้านไปนะ <coughs> น้ำผมกับอาหารผมอยู่ในนี้หมดเลย เอาไป1ขวดก่อน กินขวดนี้ กินไปแล้วนะฮะ แล้วก็จะกินอันนี้ กินเบอร์รี่แทน เดี๋ยวผมต้องไปหาเบอร์รี่เพิ่มอีก กระเพาะผมไม่พอ <coughs> ไงเบอร์รี่ โอเคเราได้เบอร์รี่3อันละเอ้ยเอ้ยหมาป่ากัดเอ้ยเอ้ย เฮียเอ้ยเอ้ยเอ้ยหมาป่ากัดเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยตกใจมาตอนไหนก็ไม่รู้ว่าไอ้เฮีย ไม่เป็นไรเราได้เนื้อคุ้มกับการเจอกันไหมเนี่ย ไอ้แซ่บต้อง เวลาเราต้องเดินไปไหนต้องเดินย่องๆนะครับทุกคน ว่า ซอมบี้กับหมาป่า เขา ขยุ่มเราในทุกเมื่อนะครับ โอ้โห แล้ววันนี้ผมก็ได้ตื่นมาก็รีบถ่ายคลิปให้ดูเลยนะเนี่ย ผมขอไป เมื่อกี้นี้ตกใจเลยเฮ้ย เดี๋ยวขอเอาเนื้อไปย่างดีกว่า เอ้ยที่ย่างเนื้อหรือเปล่า นี่นะฮะ เฮ้ย มีเบคอนให้ด้วยแหละ รอ9 นาทีเราก็ได้เนื้อนะฮะ เราขอกินเบคอนหน่อย สัก2 อัน โอเค ตอนนี้เราก็ จุ๊บจ๊ะฟันไม่ทัน ตาย บอกแล้วอย่าเล่นกับข้า เนื้ออีกแล้ว เนื้อสามารถเอาไปย่างทำเป็นเนื้อแดดเดียวได้นะครับทุกคน <coughs> เรา ที่ขุดหินกันนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าที่ขุดหินทำ ที่ขุดหินอิฐตัวทำอะไร สำหรับการเก็บแร่และหินป้องกันตัว ใช้เพื่อการล่าสัตว์แมว <coughs> เดี๋ยวเราจะประดิษฐ์อันนี้กัน เพื่อเราไป อ๋อ ของเต็มสามารถประดิษฐ์ได้ เอ้ย เดี๋ยวเราทำกล่องดีกว่า เดี๋ยวเราทำกล่องดีกว่า เดี๋ยวเราขอ เรียนรู้ไปก่อน แล้วก็ ไปหาหญ้าอีก นี่ไงหญ้าตรงนี้พอดี หญ้าอีก ครบยังหน้าหญ้าครบยัง แล้วก็ประดิษฐ์เลย แล้วก็จะเอากล่องไปไว้ในบ้านเรานะครับ ดูสิ แล้วกล่องประวานไปตรงนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ เอาของเก็บไว้ <coughs> ก็เดี๋ยวเอาไม้ไว้นะครับ เมล็ดก็ไว้นี่เดี๋ยวค่อยเอาไปปลูกกันนะ ถ้า ใครได้ดูคลิป RV ผมแล้วไมค์มันรู้สึกว่ามันจะดังนะ เพราะว่าผมจับตรงหัวที่เสียบไมค์แล้วมันแบบแควกแควกแควกอย่างนั้นก็ขออภัยด้วยเนาะ เราไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะเป็นหรือเปล่าเนาะ เราทำได้แล้ว เราทำได้แล้วนี่นะ เราทำอีกนี่ได้แล้ว ประดิษฐ์อะไรแล้วก็จะไปทุบ หินทุบแร่เพื่อจะมาทำที่กรองน้ำนะ เอาไว้อาบได้เลยนะ แล้วก็จะทุบให้มันแตก ไม่รู้ว่าใช่หินแร่นี้หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าได้ใช่หินแร่นี้แหละ แล้วว่าเราต้องใช้หินแร่กี่อันนะ อันนี้เราต้องหาจากที่ไหน ผ้าชิ้นเล็กสามารถนำมายัดกับวัตถุนี้ได้ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ที่กรองน้ำ ที่กรองน้ำอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย อันนี้ที่กรองน้ำ อันนี้ที่อาบน้ำนะ ที่อาบน้ำ อันนี้ที่กรองน้ำเวลาใส่น้ำกินอะไรแบบนี้ แต่อันนี้เป็นที่อาบน้ำ เวลาเรากรองน้ำเอาขวดน้ำใส่ในนี้ปุ๊บ เราก็สามารถอาบน้ำชำระร่างกายได้ <coughs> เนาะ เดี๋ยวเราค่อยๆทำไป แล้วก็ตัดไม้เพื่อเพิ่มเวลดีกว่า นะครับทุกคน เราจะมาตัดไม้ดีกว่า เราต้องเดินย่องๆนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้สำรวจเลยว่าแถวเนี้ยมันมีซอมบี้หรือว่าหมาป่าอีกหรือเปล่า เดี๋ยวผมลองสำรวจก่อน ผมจะได้เดินสะดวกสบายนะ ผมลองเดินสำรวจดูก่อน แถวนี้ก็มีแร่เยอะเหมือนกัน ถ้าพาโอติด ถ้า part หน้าเดี๋ยวผมจะพาไปสำรวจดูเมืองอื่นบ้างดีกว่า เอ้ย เจอแล้ว มันน่าจะเป็นซอมบี้หรือไม่ก็หมาป่านี่แหละ จะเจอแน่ มันน่าจะเหลืออีกสักตัวหนึ่งหรือเปล่า ซอมบี้นะ หนึ่ง สอง สาม จั๋ว ฟันซอมบี้เลย ฆ่าซอมบี้แทบตายได้เชือกหนึ่งอัน ไอ้หอยหลอดเอ้ย <coughs> เดี๋ยวเราลองสำรวจดูก่อนเนาะ ถ้ามีเสียงรถก็ขอไว้ด้วย ช่วงนี้บ้านผมกำลังเข้าๆออกๆไปทำงานอะไรแบบเนี้ย ไปขายของอะไรแบบนี้นะครับ เฮ้ย น่าจะไม่มีแล้ว น่าจะหมดแล้วนะ เราเดินได้สะดวก แต่ว่าเราอย่าเดินแบบนั้นนะ เพราะว่าเรามีกระเพาะอาหาร ตอนนี้เราอาหารหรือว่าน้ำมันจะลดเนาะ ตอนนี้เราอย่างเร็วที่สุดเราต้องรีบไปตัดไม้เก็บไม้อะไรแบบนี้ เพื่อให้เวลมัน ถึง พอเรามีเครื่องกรองน้ำเราก็สบายเราไม่ต้องแบบว่า อะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็เราต้องไปหาผ้าสามผืนไม่รู้จะหาจากที่ไหนได้ สามผืนน่าจะหาจาก กล่องยาที่อื่นได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ตื่นอีกจังหวะนี้ไก่บ้านตื่นอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยตอนอัดคลิปไม่ตื่นเนาะพี่น้องเอ๋ย เวลาผมอัดคลิปนี่ไก่ชอบร้องชอบตื่นชอบเสียงดัง ไม่รู้เป็นหาอะไร นะ โอ้โหเดี๋ยว เราต้องไก่ต้มกินซะแล้วนะ พี่น้องเอ๋ย แล้วมันตีกันเหลืออะไรวะน่ะมันตีกันเหลืออะไรอ่ะ ไม่รู้เราก็ ถ้ามีเสียงไก่รบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับเราจะพูดเสียงดังขึ้นนะ ไก่เอ้ยไก่ซื้อไหมจ๊ะ จะเสียบตูดไก่ แล้วก็จะทุบแร่ตรงนี้ แร่ตรงนี้ว่าทำได้หลายอย่างที่กรองน้ำทำที่ อาบน้ำได้สบายสบาย ตอนนี้เราเวล3อย่างเร็วที่สุด อันนี้ก็จะเป็นวันที่2เนาะก็จะเขียนว่า day 2ของปกคลิปเนาะ อะไรนะคนกระหายน้ำช้าลง 2% เอากระหายน้ำ ปึ๊บ ได้เป็นอูฐ ปรับ เดี๋ยวเรา EP หน้าเราอาจจะพาไปเมืองอื่นนะครับ เฮ้ยเอ้ยหมาป่ามาจากไหนมันมาจากทางอื่นได้ด้วยเหรอวะ เอ้ยมันมาจากทางไหนวะมันมาจากทางนี้ได้มันมาจากเมืองอื่นได้ด้วยเหรอวะ มันมาขยุ่มเราแบบนี้เลยอะครับคุณทุกคน เฮ้ยมาขยุ่มกูแบบนี้ไม่ได้นะเว้ยเฮ้ย มาสู้ไม่เสียกันหน่อย จะเตียงตั้งหลักฆ่ามึงให้ตาย มาจากไหนวะหมาป่าเมื่อกี้ เดี๋ยวผมก็จะมีการ stream นะไม่รู้ว่า stream เกมไหนอาจจะเป็นเกมนี้แหละมั้ง ผมอยาก stream เกมนี้มากเลยแต่ว่าผมต้องทำ day อะไรวะ หลังจากผมทำประมาณ ทำให้มันมีนู่นมีนี่ก่อนแล้วผมก็จะไป stream เนาะ <coughs> เก็บเชอรี่ด้วยนะเดี๋ยวว่าไม่มีอะไรกินละ ช่องเก็บของเต็มอีกแล้ว เราขอไปเก็บของก่อนนะจ๊ะ เกมมันชอบกระตุกไม่รู้เป็นอะไรอย่าง เอาเนื้อใส่เนื้อ <coughs> ไม้เราเยอะมาก เราดูก่อนว่า ผ้าตรงนี้มันหาจากไหน น่าจะเป็นเมืองอื่นหรือเปล่า ก่อนที่เราจะไปเมืองอื่นเราขอเตรียม กระเป๋า ตกลง แล้วก็ไปหาเชือกอีก2อัน ตอนนี้ก็หายน้ำซอดซอด เชือกอีก1อัน เชือกแปลงอีก1อัน ไปแล้วก็เก็บ แล้วก็ ลองแต่เราไปกินน้ำกันก่อน เรามีน้ำอยู่ในนี่ที่เก็บของนี่เลย ขวดเปล่าสามารถเอาไว้ ใช้กรอกน้ำได้ต่อไป แต่ว่าตอนนี้น้ำเราจะหมดละ เราต้องไปเมืองอื่นเพื่อหาที่กรองน้ำแล้วก็ น้ำมาไว้กินเนาะ ทำกระเป๋าปั๊บ เราต้องทำอันนี้เพิ่มอีก ไม้ ทำที่ตีอะไรประมาณนี้ เรามีไม้เยอะ <coughs> แล้วก็จะทำที่ตีอะไรอีกนะครับ นี่แล้วก็โอ้ยเรียนรู้อีกแล้วประดิษฐ์เลย โอเค แล้วก็เอา <coughs> ไว้ตัดต้นไม้ด้วยอันหนึ่งเพราะมันจะแตกละ อันนี้ก็สามารถป้องกันตัวได้เหมือนกันทำไว้เพื่อ แล้วก็เก็บของดีกว่า ของอะไรที่ไม่จำเป็นแล้วก็ เก็บ ไปนะครับ <coughs> เก็บไป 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 <coughs> ช่วงนี้ รู้สึกคอแห้ง แล้วเดี๋ยวเราจะรีบ ทำรีบอะไรประมาณใน part นี้ ไม่รู้ว่า part นี้ผมอัดกี่นาทีละ จะขอดูก่อน อัด14 นาทีแล้วนะครับ <coughs> คลิปนี้ผมก็จะไม่ตัดนะครับ ไม่ตัดก็คือลงเลยแบบเรียวๆเลยนะจ๊ะ ไม่มีตัดต่อไม่มีใส่เอฟเฟกต์ แล้วเสียงก็ไม่แน่ใจ ถ้าสมมติ เสียงไม่ดังนะครับ ไม่มีเสียงไม่ได้ยินเสียงผมต้องไปเพิ่มเสียงขึ้นอีก นะครับ เพื่อจะได้เสียงผมในการ cast เกม น่าจะเข้าไปตัดต่ออยู่สักนิดนึงแล้วไปเพิ่มเสียงอะไรอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเราเก็บของก่อน <coughs> ผมรู้สึกคอแห้งอ่ะ เราต้องการเอาอันนี้ไปอาหาร เนื้อแดดเดียวประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้อาหารเราไปประมาณนี้ น้ำเอาไป เราขอจากบ้านนาไปอยู่กรุงอยู่บ้านไปแล้วเด้อพี่น้องเอ๋ย ตอนเราก็จะไปเมืองอื่นกันแล้วนะครับ เราจะไปหาผ้าเพื่อมาทำที่อาบน้ำแล้วก็เครื่องกรองน้ำเราจะสบายแล้วก็จะ แบบว่าไปเมืองอื่นน้อยลงนะครับ ใครเข้ามาดูช่องผมใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ แล้วก็ยินดีสู่ช่องวิสลี่ด้วยนะครับ ทุกคนกดแชร์คลิปนี้ถึง กี่ไลค์ดี ผมจะ ทำอะไรดี อันนี้คืออ๋อที่ว่าหมาป่ามันจะ เข้ามาพวกนี้ <coughs> ผมจะมาตรงนี้ ใช้สายฟ้าในการวิ่ง เรามีพลังงานไฟฟ้า100เราจะใช้พลังงานไฟฟ้าโดยเร็ว <coughs> เพื่อจะให้เดินทาง เร็วขึ้นนะครับ part นี้ผมอาจจะพา part นี้ผมอาจจะพามาเมืองนี้ก่อนนะแล้ว part ต่อไปผมอาจจะพาไปดูเมืองนู้นนะว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ part ต่อไปมานี่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเลย part นี้เราจะได้รีบไปหาของ เรียบร้อยแล้วก็จะได้ จบ part กันนะครับ คลิปนี้ผมตัดสินใจแล้ว ผมจะไม่ตัดคลิปผมจะลงเลยแล้วเสียงมันน่าจะดังอยู่ผมจะใช้ไมค์เนาะ ผม ใช้ไมค์อยู่นะครับ ระยะห่างประมาณผมพูดกับไมค์ประมาณ1คืบเนาะบางครั้งก็ก้มไปประมาณครึ่งคืบอย่างเงี้ย นะครับอันนี้ประมาณ1คืบ ครึ่งคืบประมาณนี้นะครับ <coughs> ครึ่งคืบก็จะยินชัดหน่อยนะครับผมเพราะว่าใกล้กับปากมากเลยนะครับ ผมจะพูดครึ่งคืบประมาณนี้เนาะ มันจะได้เสียงชัดกว่าเดิมเฮ้ย เฮ้ยผมก็จะมาตีกูทำไมวะ เฮ้ยเมื่อกี้มันมีคนตีผมวะ คือใครวะ เฮ้ยผมจะตายแล้วนะเมื่อกี้อ่ะ มึงคือใครอ่ะมาตีกูทำไมอ่ะโอ้จะเข้ามาเอง ตอนเมื่อกี้เราบวกกับมันล่ะ เราจะพูดประมาณนี้นะครับ พูดตอนจะจบคลิปอยู่แล้วเชียว แล้วก็จะเข้าไป <coughs> แล้วขอกินอาหารก่อน ใช้ อาหารน่าจะหมดเกลี้ยงแล้ว เหลือแค่2ชิ้นเท่านั้น เราจะเข้าไปบวกกับมันเลย เรามีอีโต้ เราจะเอาอีโต้ฟันหัว เราจะเข้าไปบวกกับมันเลยนะ ดูการบวกของผมอย่างขั้นเทพ ใครที่เข้ามาดูช่องผมใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะได้มีกำลังใจ กดไลค์คนละผมคนละ1แจ๊ะนะครับผม กดไลค์ผมคนละ1แจ๊ะเพื่อจะไม่พลาดคลิป แจ๊ะเอ๊ะ เพื่อกด subscribe ให้ผม1แจ๊ะนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแล้วเลือกทั้งหมดไอ้ผมดูโอ้ยถือว่าขอร้องผมอยากถึง100 subscribe แล้วครับทุกคน <coughs> เอาไอ้นี่ตายละ เรารีบไปหาของดีกว่ามันน่าจะมีกล่องเอ้ยกล่อง ขอข้าวก่อน นี่ขอข้าวไอ้เหี้ยนี่ ซอมบี้เหี้ยนะ โอ้โห เฮ้ยมีคนมาเอฟเอ็นมา เฮ้ยอะไรอะ เก็บนะเฮ้ยผมเพิ่งรู้เนี่ยมันเก็บลูกหมาได้ ต้องมีทักษะนักย่อง เอ้ากูจะเก็บของอะเฮ้ย ทักษะนักย่องก่อนนะครับ คือมึงซอมบี้คือเยอะมากอะ คือซอมบี้คือเยอะมากอะจริงๆกูจะฆ่าหมดไหมเนี่ยปีเนี้ย เอาหิวอีกเอ้ย หิวอีกแล้วเหรอ <coughs> อันนี้อาจจะมีเล่นนอกรอบบ้างนะครับ บ้านก่อนดีกว่าเพราะว่าตอนนี้หิวมากเลย ไก่ก็ตื่นด้วยเดี๋ยวเราขอกินอาหาร ก่อน นะครับผมสำหรับ part นี้ก็ขอลา โอเค part นี้ผมก็ขอลาไปด้วยเข้ามา และเราต้องไปหาทักษะนักย่อง เพื่อจะมาเปิดกล่องของเมืองต่างๆ แล้วคลิปหน้าผมจะพาไปเมืองไหนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่งแล้วเลือกทั้งหมดให้กับช่อง WICHLYkt Channel ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องของผม และอีกอย่างกดแชร์และบอกเพื่อนๆ ให้กด Subscribe แล้วเลือกทั้งหมด เพื่อช่องผมจะได้ถึง 100 Subscribe ภายในเร็วๆนี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวเรากำลังวิ่งกลับบ้านครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปเพียงเท่านี้ ช่องผมขอขอบคุณมากๆครับผม bye bye แล้วเจอกัน part หน้า คลิปหน้าครับผม จุ๊บจุ๊บ อินุโมะโตโตะ ไปแล้วครับผม พูดอีหยังวะ คิดอะไรพูดก็พูดหมด